ปวดฉี่อาจจะไปฉี่
วิจัยและพัฒนายาชีววัตถุสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ซึ่งปัจจุบันมีความพร้อมทั้งทางด้านโครงสร้าง
เดี๋ยวพ่อจะเข้าห้องน้ำนะคะ
อาคาร
อ่ะไปเข้าห้องน้ำ
สถานที่บุคลากร นักวิจัยผู้เชี่ยวชาญในการพัฒนายาชีววัตถุ ซึ่งขณะนี้การพัฒนายาชีววัตถุตัวแรกเพื่อรักษามะเร็งเต้านมได้ประสบความสำเร็จก้าวหน้าถึงขั้นตอนการวิจัยทางคลินิกแล้ว ซึ่งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้รับความรู้เพิ่มเติมจากสำนักงานกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาแห่งชาติจีน
อืม
ในการเพิ่มศักยภาพและความเข้าใจถึงกระบวนการ วิธีการและแนวทางความร่วมมือกับหน่วยงานกำกับดูแลยาของหน่วยงานภาครัฐในการผลักดันเวชภัณฑ์เพื่อเพิ่มการเข้าถึงที่มีคุณภาพสู่ประชาชน การเสด็จไปทรงงานณนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีน ของศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ ราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ในครั้งนี้ จะทรงศึกษาและทอดพระเนตรงานณบริษัทหลินซี ไบโอโลจิกซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการครอบคลุมตั้งแต่การวิจัย พัฒนา ผลิต และตรวจสอบคุณภาพของยาชีววัตถุเพื่อเข้าสู่ตลาดได้อย่างรวดเร็ว ด้วยเครื่องมือและเทคโนโลยีอันทันสมัย ตลอดจนประสบการณ์ทำงานที่ร่วมกับบริษัทยาข้ามชาติที่หลากหลาย
มันปิดทีวีนะ มันปิดโทรทัศน์นะ พ่อกำลังจะเข้าห้องน้ำนะคะ
ทำให้มีความเข้าใจในมาตรฐานการขึ้นทะเบียนยาทั่วโลก ในขณะที่การพัฒนา
เราไปดูแม่ในห้องก่อน ไปดูแม่ในห้อง เดี๋ยวไปดูแม่ในห้อง